ไปเซ็นพ่อบ้านเนาะ กะเพิ่นกะอนุญาตเริ่มตั้งแต่ 8 โมงเนาะ กะหา 6 โมงแลง กะคือจบงานเนาะ สะเพาะแต่ละมื้อเนาะ ให้เถิง 3 มื้อ สาวพรอยากบอกว่า หนึ่งมาเนาะ คันผู้ใดสิมา ข้อที่ 1 กะคือบ่ให้เอาเหล้าหมากไม้เข้ามา บ่ให้เอาเหล้าหมากไม้หรือว่าเบียร์จากบ่อนอื่นเข้ามาเนาะ แล้วกะบ่ให้เอาอันจากบ่อนอื่นออกจากในงานของสาวพรนี่ออกไปนอกเนาะ เพราะว่ามันจะมีปัญหาเนาะ อันนี้กะคือข้อที่ 2 เมาแล้วบ่ให้เข้ามาเนาะ เพราะว่าอันนี้มันจะเกิดปัญหากัน เพราะว่าคุยกันบ่ถืกเนาะ
เพิ่นเปิดงานพี่น้อง
บ่ถืกกันเนาะ แล้วมันจะเกิดปัญหา กะคือความหมายว่าสาวพรอยากให้ปีใหม่นี้ขอให้ทุกคนฮักษาสุขภาพเข้มแข็ง แล้วกะบ่เจ็บบ่ไข้ ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุข สุขกายสบายใจ แล้วกะขอให้ทุกคนนี่เนาะ สิไปไสมาไสกะเดินทางปลอดภัย แล้วกะขี่รถใช้รถใช้ถนนกะให้ระมัดระวังในการขับขี่เด้
อ เพิ่นสิถ่ายน้ำพี่น้อง มื้อนี้เพิ่นสิถ่ายน้ำหนอง หนองสระ เพิ่นสิสั่งรถน้ำ สั่งรถน้ำมาใส่จักสองรถว่าซั่น สิดูดออก สิทำความสะอาดหนองสระ เพราะว่าน้ำมันเปื้อนหลายเลย มันเขียวแหละพี่น้องเอ้ย แล้วก็สิสั่งรถน้ำมา ประมาณรถสองรถแล้วสิเต็มเนาะพี่น้อง
นี่กะเงินเหี่ยหลายเติบเด้ จักสิเฮ็ดหยังแหน่นี่ เงินเต็มกระแจ
เงินนี่เห็น
เงินในกระแจนะเบิ่ง
นั่นนี่บ่ โอ้ เก็บเงิน เตรียมเก็บเงินเด้อ เงินนี่ เผลอๆ มีฮอดงูบ่จัก ออกไปแล้วเช้านี่เนาะ งูมื้อเช้านี่เอาออกเลย บ่าวแม็กเอาออกเลย งูน้อยดอกพี่น้อง บึ้นเลยได้นี่เนาะบัดนี้
บ่เกิน 2 ชั่วโมงก็บก
โอ้
น้ำเบิ่งคือหลาย แต่ว่า
ปล่อยซะเบิด ปล่อยเบิดคืน เที่ยงคืน
ปล่อยเบิดคืน
เบิดคืน
เปิดเอาไว้โลด
ว้า
ขึ้นมา 3 กิโลได้
เออ ได้ ได้
บ่ เปิดน้ำได้ขึ้นมานี่
อ๋อ
มันก็หลายเติบได้
มื้ออื่นมันก็จะเคิ่งหมดเลยเนาะ
โอ้ เคิ่งเลย
เปิดใส่อีกยามมื้อเช้า
มื้อคืนนี่หั่นออกมาว่าสิปล่อย พูดซำนี้แล้วปล่อยกลางคืนนะ
แม่น แม่น
ปล่อยกลางคืนให้
แม่น มื้อคืนแล้วคือบ่ปล่อยซะ เว้ากันอยู่คือบ่ บัดเช้ามาเพิ่น ເມົາເດ້ ເມົາແຮງ.
ເຂົາວ່າຊິດູດໃຫ້ລະບາດນີ້ລະຊິມາເປີດໄດ້ກາງຄືນໃຫ້.
ເອີ
ເປີດແລ້ວດົນໆແລ້ວມອດ ແລ້ວເປີດອີກ.
ເອີ ຢ້ານມັນຮ້ອນບໍ່?
ຢ້ານມັນຮ້ອນ.
ເບິ່ງແຫຼະ ມັນຮ້ອນ ເປີດຫຼາຍມັນຮ້ອນເດ້. ວິຊາການເພິ່ນຍັງເຮັດ ຍັງຫັນນັອດຢູ່ເນາະ.
ແນ່
ຮະ? ໂອ້ ມັນຄົດບໍ່?
ເອົາແລ້ວຕົວນີ້ເດ້
ບໍ່ມີໜັງຫ້ອງ.
ເອົາເດ້
ໂອ້ຍ ມັນບໍ່
ເຄີຍເບຍ
ເອີ
ຂາຍຂວດໜຶ່ງເທົ່າໃດ?
ປ່ອງໜຶ່ງ ເປັນປ່ອງ
ບໍ່ມີເປັນຂວດ ມີແຕ່ເປັນປ່ອງ. ອັນນີ້ ອັນນີ້ ຂວດນ້ອຍ 15 ຂວດໃຫຍ່ 20 ຂວດໜຶ່ງກະ 20.
ນີ້ ຂວດນ້ອຍ 15 ລາວເອົາໄປຂາຍ 10.
ໂອ້
ເຂົາໄດ້ກຳໄລ 40,000 ກີບຕໍ່ແກັດເນາະ. ຕົວນ້ອຍອັນໃດເນາະ ເຮົາຂາຍຜິດ.
<laughs> ຂາຍຖືກວະ.
ຊິຂາຍຫຍັງກໍຕ້ອງຂາຍໄປໃສ່ກັນໝົດຕິ ຈັກແບບຂາຍເນາະ.
ແມ່ນແຫຼະ.
ໂອ້ຍ
ຕົວເອງເຮັດໄປເລີຍ.
ມັນຈັ່ງ ມັນໄດ້ກຳໄລນ້ອຍເນາະ.
ຢ່າມັນເນາະ ແລ້ວເຮົາກໍເອົາປອງໃຫຍ່ມາ ບັດນີ້ເຮົາບໍ່ປອງນ້ອຍ ປອງ 20 ເລີຍບັດນີ້.
ເບຍຫັ້ນເປັນລັງເປັນຂວດຫັ້ນຈົນບໍ່ມີ.
ເອີ
ລັງນະບໍ່ມີ
ບໍ່ມີເລີຍ ລຸງເຫັນໝົດແຕ່ເມື່ອວານ.
ໂອ້ ຂອງແນວເບິດທີບເນາະ ເພິ່ນໄດ້ກິນເບິດທີບ.
ລົງໂລດ ໄດ້ໜ້ອຍ ຄັນມີສາລົງໄດ້ຍັງໄດ້ ຄັນຊິຫ່ວງ
ຈະບໍ່ເຂົ້າໃຫ້ມັນອັນນັ້ນກ່ອນ.
ເປັນສຽງສາຍ
ບຸນຫາທອງຄຳກ່ອນ ບຸນຫາທອງຄຳກ່ອນ.
ເຮີ້ຍ ແວ່ນຕານ້ຳຕາ
ແວ່ນຕາດຳນ້ຳກໍມີນະ.
ຊິມີຫຼາຍແນວຢູ່ນະ ຈົມຢູ່ນີ້ເນາະ ຊິມີຫຼາຍແນວຢູ່ຈົມນີ້. ໂທລະສັບໂຄໂລຢູ່ບໍ່จ๊ະ? <coughs> ບໍ່ມີດອກເນາະ ມີແຕ່ເງິນເນາະ ເປັນເງິນ ເປັນກະແຈເນາະ
ກະແຈລົດອັນໜຶ່ງເມື່ອວານ
ຂອງເຂົາເຈົ້າ.
ເລື່ອງເງິນຈັກໜ້ອຍເຮຍ ເຂົາກໍບໍ່ບອກເຮົາດອກ
ເນາະ.
ບໍ່ບອກ.
2 ແມັດ 2 ແມັດ 1 ແມັດ 50 ແມ່ນ
ຫາເງິນດອນລາເດີ.
ໄດ້ບໍ່?
ຢືນວ່າເອີຍ ຢືນດູ.
ເອີຍ ເອີຍ ເອົາ
<laughs>
ດຳນ້ຳ
ຢືນ
ຢືນເລີຍ
ຢືນຕາທີ່ໂຕກໍຢືນໄດ້
ອັນນີ້ນະບໍ່? ເຫັນຮຸ່ງເສີຍບໍ່?
ເຫັນຢູ່ຄັກແນ່ແຫຼະ.
ເຫັນເສີຍບໍ່?
ເອົາຂຶ້ນລົດງ່າຍກວ່າບໍ່?
ເອົາໄປຈັບປາເນາະ ມຸດ
ເນາະ ຂຶ້ນລົດດີກວ່າເນາະ.
ໂອ້ ຕະລະບິດຫັນໂລດເນາະ.
จันวิทย์มา ง่ายๆ ถุงหนึ่งบ่นี่
ฮะ
ถุงหนึ่งเอามาแบ่งเป็นจักถุง
เป็น 10 ปลายถุง
กำไรหลายเติบบ่
กำไรก็ 30
ใครอยู่ กำไร 30 เนาะ ยังบ่ทันเห็นแขกพี่น้องมื้อนี้ มีแต่แขกกันเองมื้อนี้
เอามาก็สายๆ ก็ริมน้ำเมือง
แม่นๆ ตอนนี้ก็เลิกเลยพี่น้อง เหลือแต่บ่าวเตี้ยผู้เดียว ทางนี้เขาเจ้าให้เลิกตั้งแต่เว็นเลย ให้เลิก 7 โมงนะพี่น้อง เขาเจ้าบ่ให้เล่นต่อได้ บ่คือทางเฮาเลย จนแจ้ง อันนี้บ่ได้ กฎระเบียบเขาเจ้า ให้เลิก 7 โมง เนี่ย เลิกแล้ว เหลือแต่บ่าวเตี้ยแหละผู้เดียวนี่ ที่นอนในเต็นท์ในมื้อนี้